สวัสดีชาว เกรเชอร์เกมเมอร์ทั้งหลายผม Yoshi นะครับ เจ้าเก่าคนเดิมวันนี้ผมจะมา ฆ่าคนแบบเอาไม่สุดๆนะครับ <laughs> part นี้ไม่ใช่การรีวิวแบบไม่ใช่การรีวิวเป็น part part แต่เป็นการรีวิวแบบสับแหลก สับตะไคร้ สับตะไคร้สับคนสับนู่นสับนี่เกิน สึกเดินช้าหมดนี่ ตองคู่เลยดีไหมสัก แบงแบง จบ โอ้จบ ไม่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 เราจะไม่ลักศพ เราต้องเปิดเผยศพเอาไว้ ตายเอาไม่เห็นครั้งที่หนึ่ง เออ เออตายโดยลูกโม่คนที่สอง เราต้องเปลี่ยนเป็นอ่าซิลเวอร์บัลเลอร์ <laughs> ทำหน้าเอามาคิดไว้ เมียว มันยังไม่รู้มันยังไม่เห็น เออเออควาย ไอเดี๋ยวมีผู้หญิงอยู่เราต้องเก็บปืน <laughs> จะไม่มีใครรู้จะไม่มีใครเห็น เย็บ <laughs> ตายนะครั้งที่สองยิงหลักเอ้ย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  <laughs> ไม่ตายมันลุกไปไป แดง <laughs> แล้วจากนั้นก็ขโมยชุบนา เก็บบัตร วี พี เยี่ยมเบสกล่องปืนไรเฟิล <laughs> เก็บลูกโม่มา แค่นี้ mission ก็ complete แล้ว <laughs> เราจะไปฆ่าเหยื่อคนที่สองกัน เหยื่อคนที่สองวันนี้อยู่ไหน ฉันจะกินเจ้าสวัสดีครับ ว่าไง ชวนกลบ ดี อย่าเหือล่ะ เดี๋ยวเจ็บไอ้หนู <laughs> บางครั้งนักฆ่าต้องยอมเป็นผู้รับใช้บางคน ฉันต้องฆ่าคนใช่ไหมเนี่ย <laughs> วางการวางการ เฮ้ยเพื่อน เอื้อตายอนาถโดนผลักตาย โอ้ my god ฝาก ไอ้ซิว่ามันพูดยิงแม่งถล่ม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  มือมีชีวิตอยู่อีกไหม <laughs> Nice ตายอนาถ <laughs> mission ก็หายทันทีทันใด ไม่ก็ช่างเถอะ ฉันไม่แคร์มันอยู่แล้ว <laughs> สิ่งที่ฉันแคร์ก็คือ Mission and Complete เท่านั้น อืมอืม <laughs> mission ของเรามันไม่สำเร็จถ้าเราไม่มี Silver Bullet เธอถือกระเป๋าไป เราจะเจอไก่อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว ทำการ ยิงหัวแม่งจบ แล้วก็เดินหนีไปเรื่อยนี่ เออ <laughs> ออกเป็นเพนล็อก ดี อ่าภารกิจนี้เราต้องเก็บลูกมันออกมาด้วย เย็บ จบ เออ ตายซะ มันคงอาบน้ำอยู่นะครับ โย่ what's up guy ตายอนาถ โอเคตอนนี้ mission เราก็เริ่ม complete เหลือแค่คนเดียว นอกจากต้องเข้าเราต้องขายได้มากกว่านี้ นี่ไงหนึ่งตัวไปไหนอืมไม่ทัน นี่เลยนี่เลย ผลักแม่ง ยิงแม่ง ไอ้สัส นี่นี่ซิลมันเลิกคู่ เป็นไงล่ะ อร่อยห่อไหมหนู <laughs> อ๋อ no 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 อย่างนี้ไม่ดีอ๋อ no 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 อย่างนี้นิสัยไม่ดี อ๋อ no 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 อย่างนี้น่ากลัวจะบอกจังงับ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 อึบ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  หยิบสิบมาคู่แล้วยิงคนเพื่อเอามีดมา นี่คือที่มาคำว่ามีดปักไข่ <laughs> โดย Yoshi Tv ที่มานี้เกิดกำเนิดขึ้นโดย Yoshi Tv หลังจากเขาได้ฆ่าคนโดยปามีดได้ปักไข่ใครบางคน ตอนนี้ต้องเก็บมีดไว้ก่อนครับ เราจะสร้างตำนานใหม่ ตำนานที่มีชื่อว่า มีดปักไข่ไม่ใช่ธนูปักเข่า มันคือมีดปักไข่ <laughs> มีดปักไข่ มีดปักไข่ <laughs> สวัสดีครับ ฮัลโหล ชุบ เฮ้ยชุบเออมีดปักไข่โอ้ โอ้อันนี้เนี่ยโอ้อันนี้ตรงโอ้โอ้ตรง ถ่ายรูป โอ้ปักไข่ ไข่โอ้ my god มีดปักไข่ โอ้ มีดปักไข่ โอ้ เจ็บแทนโอ้ โอ้เสียบแปลดเสียบแปลด โอ้ มีดปักไข่โอ้ มีดปักไข่ ตายอนาถมีดปักไข่อีกแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ยมีดปักไข่เนี่ยระบาดจี๊ด โอ้ยมึงเอ้ย มีดปักไข่เป็นอะไรที่บินลีดแล้ว อือหือดูทีนี้ อ๋อมีดหาย มีดหายอะมึง ยิงขัดอ๋อมียังอยู่มียังอยู่ จบการฆ่าคนแบบมืออาชีพครับบ๊ายบาย